I goes Navy, I be calling you my baby. Now you up in my bed, how we getting ahead? All the shit that I said when I'm alone with you. You leave it behind, I'll be taking my time. You be saying you're mine when I'm alone with you. And if the world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care?
ก็สวัสดีกันด้วยนะคะก็เข้ามาจากช่องโอป้า fuyu กันนะคะวันนี้ก็ไม่มีคลิปเล่นเอ้ยไม่มีคลิปทำก็มาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย
มาทำคลิปเล่นๆครับ มาเดินเล่นให้ทุกคนได้ดู
มาปั่นจักรยาน
มาจะเล่นๆให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับ
เล่นๆตากล้องเปลี่ยนจักรยานตอนแรกเป็นจักรยานสีขาวนี่ ตอนแรกเป็นจักรยานสีขาวใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปทัวร์ทัวร์ทัวร์ซอยนี้กันเลยดีกว่าไหม
ทั้งซอยไหม
เอาปะ
เอาป่ะ
พออยู่นะ
มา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 
เดี๋ยวเขาถือเดี๋ยวเขาถ่ายให้เขาถ่ายเขาถ่าย
เดี๋ยวเขาถือเขาถือเองมา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเขาถ่ายได้เขาถ่ายได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่ายกันเลยนะคะว่าเราจะไปได้เปล่าคิดว่าไปได้ไหม
ไม่ได้ได้นะ
ไปไปไปทัวร์ไปทัวร์ไปทัวร์สวน ไม่ได้ไปทัวร์สวนหรอกครั้งที่แล้วผมเพิ่งไปสวนกับต้นหนมาสิบรอบสิบเอ็ดรอบอะทุกคน รอบละไม่ถึงกิโลอะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะคะไปว่าที่สวนเรามีอะไรบ้างทุกคน ผมต้องปล่อยมือปั่นจักรยานวะ ขอมือเดียวอะ ไป ขอโทษที่ภาพสั่นนะ ก็ไปติดตามช่องโอป้า fuyu แล้วก็โอป้า fujin จะเริ่มทำคลิปแล้วนะครับ
ถ้าเราจะไปดูฝากติดตามด้วยนะครับ
โอป้า fujin จะเริ่ม
เดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีช่องต้นหนโผล่มาก็ได้นะ
เล่นถอด
ไม่แน่ไม่แน่
แต่ว่า
ผมทำไม่เป็นไม่ก็ดู
<laughs>
YouTube ก็ได้นะครับผมตัดต่อไม่เป็นศึกษาตัดต่อไม่เป็นไม่ตัดต่อไม่เป็นเหมือนกัน ไปเราไปดูจุดที่เราถ่ายคลิปเออ The Heart of Hero กันดีกว่าครับหนึ่งที่ผม
The Heart of Hero ครับเดี๋ยวเราจะพาไปเลย
ในที่เราถ่ายคลิป The Heart of Hero กันดีกว่าครับ ไปเราไปเราไปเรา
แล้วก็ปั่นจักรยานเที่ยวกับน้องนะครับสามารถไปดู The Heart of Hero ที่เราทำละครสั้นได้นะไปเดี๋ยวไปตรงนู้นเลย
ตอนที่ ตอนที่
จะเป็นซอยความลึกลับที่เราทำคลิป The Heart ตอนที่พี่ตายเออนั่นก็คือผมแหละ ไป ต้องเลี้ยวอีกแล้วมือเดียวจะไหวไหมเนี่ยไป ไปตรงนั้นทุกคน สวย น้องตามอยู่ไม่ได้โอ้โหมือสั่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย จะล้มไหมเนี่ย ซิ่งเลยซิ่งเลย
แต่ว่าไปดู The Heart of Hero ที่เราถ่ายกันตอนที่เรากราบกราบที่ที่โตตายนะครับไปดูกันดีกว่า
ต้องผ่านอะไรมากมายเลยนะทุกคนเออ ไป จุดนี้เลยนะคะที่เราถ่ายคลิปกันนะ ทุกคนตรงเนี้ย อืมตรงเนี้ยแหละ
จริงๆมีใครจำได้ไหมครับ
หึ โอ้ย หมดเวลาของพี่แล้วน้อง
อะไร
ลาก่อน
ปรากฏ ไปไหน
ก็ที่น้องแทงพี่ไง
ไหนอะ สำนักเด็ดๆแล้วแบบนี้ รู้ไหมว่าสองคนคือไปแอบไหน
ใช่ใช่ใช่แต่ก็แต่ก็แต่ก็
สองคนคือ แอบตรงนี้ แอบตรงนี้แล้วใครถ่าย
โอ้โหใครถ่าย
ทุกคนจำจอนี้ได้ไหมครับที่แบบเรามานั่งได้แล้วก็แบบ
อุ้ยขอโทษครับ
ตืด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  ตืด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 
เออนี่ก็คือจุดที่เราใช้ในการถ่ายเรื่อง The Heart of Hero นะครับ
ไปไปดูกันเลยครับสนุกดี
เดี๋ยวเรา ไปดูจุดต่อไปกันเลยนะครับที่เราทำเรื่องหนี The Hulk หนี The Hulk จำได้ปะ
อ๋อ เดี๋ยวฮักก่อนอ่ะเดี๋ยวฮักก่อนนะครับเดี๋ยวฮักก่อน
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูจุดที่เราทำละครสั้นกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่เราทำละครสั้นนะทุกคน
ครับ
เรื่อง The Hulk นะไม่ใช่ละครสั้นหรอก
วิชาตัวเบาปั่นจักรยาน
ฮะ
เรื่องการวิชาตัวเบาเรื่องการปั่นจักรยาน เราขอแนะนำเรื่องที่น่าจะสนุกที่สุดน่าจะเป็นเรื่อง เอ่อหมูดิบนะคะ
ไปดู
เขาปลอมตัวมานะครับ
ใช่ผู้แอบอ้างที่ต้นหนปลอมตัวนะครับ
แต่ดูก็ไม่ได้นะมันเหมือนกันนะครับการถือฮักเนี่ย
ไป เดี๋ยวพาไปดูที่ที่ fujin กันเลยเราเร่ง speed ปล่อยมือได้นะ <laughs> ผมปล่อยมือปั่นจักรยานได้อะ
เดี๋ยวฮัก แสดง ยังไม่ยังไม่ยังไม่ยังยังไม่ยังต้องแสดงอีกรอบ
แต่ก็
นี่ ฮักลองแสดงอีกรอบ
ตัวนั้นตัวนั้น ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวเจ้าของบ้านด่า ไปเถอะทุกคนไป ก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันเลยนะคะว่าจุดนี้นะครับก็คือจุดที่ผมวิ่งนะตรงเนี้ยจุดจุดตรงเนี้ยตรงเนี้ย ก็คือผมวิ่งหนีตั้งแต่ เริ่มกันจุดนู้นจุดนู่นแล้วก็เราก็วิ่งมาใช่ปะแล้ว fujin ผมอยู่ตรงนี้แล้วผมก็เดินกลับไปแล้วก็เจอแต่ฮักส่วน fujin ไปซอยนู้นเดี๋ยวผมจะพาไป ก็นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว fujin อยู่นู้นนี่ไงตรงเนี้ย ใจกัน
ตอนนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะตอนนี้เราก็จบลงไปแล้วนะ
ได้ครับก็ขอไปนะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าให้ผมไป
ทำละครสั้นอะไรนะครับ
ทัวร์ละครสั้นหรือว่าทำละครสั้นอะไรนะครับ ถ้าผมทำละครสั้นอะไรแล้วนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมมาทัวร์พื้นที่ที่เรา
อ่าถือว่าถ้าใครอยากให้ขอเบื้องหลังของของการ์ตูนต่างๆนะครับ ก็สามารถ
แป๊บนึง
ขอมาได้
หลังจากวันศุกร์ผมจะแอบตื่นมาถ่ายคลิป สั้นสั้น
อ่ะฝากติดตามด้วยนะครับ
จากช่องอะไรยังไม่ทำคลิปเลย
เออเออใช่ ก็ต้องโอปป้า fuyu นั่นแหละ เขาก็จะตื่นมาตอนตีสี่เหมือนวันนี้แหละ
แล้วก็นะครับ
วันนี้ผมตื่นมาตอนตีสี่นะครับ ตื่นมาเดินข้างนอกนะ อากาศเย็นมาก
แล้วก็นะครับ ครั้งนี้นะครับเออพวกเรานะครับจะเริ่มถ่ายเออทำช่อง
เริ่ม
ช่องหนึ่งก็คือช่อง
โอปป้า
ทูฟู
อ่าใช่ อ่าแล้วก็อย่าไปลืมกดติดตามช่อง Two Four Family ด้วยนะครับ
แล้วก็จะมีสร้างช่องใหม่ก็คือโอป้าทูฟู
แล้วก็โอปป้า fujin ด้วยนะ
โอป้า fujin อาจจะยังไม่ทำเพราะว่าน้อง
โอปป้าตัวหนอาจจะมาอีกไม่นานหลายน่าน่าจะหลายเดือนอยู่นะโอปป้าตัวหน
เดือนพอสองเดือน
เออแต่คราวนี้มาชมช่องโอป้าทูฟูกันก่อนเลยครับ
รถมาวะ
ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะ ถ้าไม่มาผมก็จะแจ้งถ้ามาผม
โอป้าทูฟูก็จะมีผมแสดงทุกคลิปเลยนะไม่ใช่มีวิวแสดงอย่างเดียวเหมือนกันนะเวลาเวลาจะทำคลิปถ่าย Free Fire fuyu ไม่ได้เล่นคนเดียวนะครับ ผมจะเล่นด้วยนะให้ทุกคนได้เห็นสอง
ถ้าผมเล่นคนเดียวจะลงคลิปโอป้า fuyu ถ้า
สองกล้องครับ
fujin เล่นคนเดียวก็จะลงคลิปโอป้า fuyu นะครับ เพราะว่าโอป้า fujin ผมขี้เกียจตัดต่อแล้วมันเยอะ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ จะมีช่องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังในสองเดือนหน้านะครับ
อาจจะมีช่องโอป้า fuyu โอป้าตัวหนอาจจะมีโอป้า fujin อาจจะมีทูฟูโอป้าอาจจะมี
ปิดคลิปท่าใหม่ไหมสามสองหนึ่ง
ไอ้อย่าพูดอย่าพูด